พอดแล้วพานาำใสโอ้โอ้ทำหน้าดีๆมียูทูบเบอร์ชื่อดังจากลาวมาไทยเออมียูทูบเบอร์นะพูดจริงนะเนี่ยไม่โกหกมาครั้งทำอิดเน่ยเจอทางมื่นเลยแต่ว่าอะไรหรอทางมื่นทางมื่นทางมื่นไม่ทางมื่นหรอลื่นมากตอนนี้ไม่ได้แล้วอีกนึ้ง เหนื่อยค่ะเฮ้ยเฮ้ยถ่ายมาเนี่ยสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเขาซู่ซองเกอร์เอลเซ็นเกาเซ็นเคยนอนทุกคนตอนนี้เกอร์ก็อยู่เมืองวังเวียงเนาะหลังจากที่ว่าเกอร์ลูกจากเมืองเฟืองเนาะแล้วก็มาต่อรถอยู่เมืองฮินเทอร์จนมาฮอดอัน เมืองวังเวียงนี่เดี๋ยวนี้เกิดก็อยู่เมืองวังเวียงเนาะเพราะว่าทำอิดว่าฮอดเมืองวังเวียงละสิกลับลงพระบางเลยแต่ว่าปีรถเกิดได้จองปีรถไฟฮะนะ่ะออกตอนห้าโมงเกิดก็เลยมาเสาเเสารรถจักรเกิสดสิขี่อันไปผ่าน้ำใส่ะผ่าน้ำใส่ทีว่าขาจ้าว่าโอ้งามอยู่วังเวียงนั่นทุกคนเดี๋ยวเกิดสิพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็สิบันทึกตั้งแต่มอลน,นี่นี่แหละบอลเกิดเสารรถนี่ รถเกลเซาอ่าเดี๋ยวเกิดสิสิพาทุกคนไปเบิ่งพาน้ำใส่นะว่าสิเป็นแนวได็ติดตามไปนำกันทุกคนเอาไปกันเลยายใส่หมวกกอนทุกคนก่อนไปนะเอาการสิไปเลยทุกคนเนาะไปที่ผาน้ำใสเบิ่งววาสิฮอดพาน้ำใส่หรือบอเานาะแต่ว่าสิแวะเติมน้ำมันแถวนั้นก่อน เวี่งนะทุกคน ทาน้ำใส่ในไก่บอกเลยทาน้ำใส่ในไก่บอกไปทห้างน่นาปะทำบุกทำโอเคเปะเนไน่ยประมาณจักนาทีขี่รถจักไปจกักรปะอ่าประมาณเช้านะอ๋อเบื่อเบื่พันว่าประมาณเช้านาทีขี่รถจักไปเดี๋ยวเกิดสิไปเลยนะทุกคน ขวตัวนี้ทุกคนขามัวแดงขวน้ำซอง

ยังกไกง่บ่หนัไป,ไปพานา้ำใสไกส่บอพานำใส่ีกประ,ปะมาณสองลักครึ่งสองลักครึ่งลัหมืเดขี่ไป<อ>มันทีสามเนี่มันมีป้ายแล้วพาน้ำใส่กเรคุณสามีม,มีป้ายจะเลือกเขาเลยอก่ไหนอ๋อเดี๋ยวจะเลือกเดี๋ยวะเดีย๋ยวนแหล ดีขึ้นผ่านน้ำใสมันขึ้นทางนี้ว่ะอ๋อเอารถขึ้นไปไปได้ตีอ๋อเด้อเด้เดี๋ยวเกิดขอบใจบัวทาล็อกโซล็อกอย่างตีเดยอเดยอเดยอ เอาแล้วหนึ่งปีขอบใจอ่าทุกคนเด๋ยนนี้นะเกิดกระไดปีแล้วทุกคนอ่าขึ้นอัน,ส,านาส้มพาน้ำใสในทุกคนเกิดสีขึ้นไปสบายดีสบายดียด <laughs> How was there? It was uh, slippery uh, slippery so yeah but it was it was good <laughs> yeah you really enjoy the view at the top thank <good. S 1> you no problem thank you แล้ววาวิวงามนะทุกคนยุดเทิงคันแต่ว่าทางมืดน,นิดนึงแล้ววะเดี๋ยวเกิดสิขึ้นกำลังขึ้นนะทุกคนนี่ทางประมาณนี้เขาจอดรถปะไว้ยุลุ่มแล้วก็ขึ้นเลยทุกคนอ่าส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มามาเที่ยวสวัสดี It's <laughs> slippery. yeah, very slippery. thank you. Nàng thương à hay lão vàng nọ? hàng โอ้โอ้อเส้นทางสวัมดีดดอ๋ออีกสองร้อยเมตรบ่อีกร้อยห้าสิบครับอีกร้อยห้าสิอ๋อเป็นคนไทยมันบอ

ถ,ถ่ายมาเนี่ยเ <laughs> ส้นทางขึ้นผ้านำไส้นะาทุกคน,เป,นเป็นคนไทยคนไทยคะ่ะ<อ>สบายดีสบายดีเที่ยนสนุกเด้อ <laughs> โอเคมียูมียูทูมียูทูบเบอร์ชื่อดังมาด้วยนะ <laughs> ทำหนะ้าี่ซ้อม ทำหน้าดีๆมียูทูบเบอร์ชื่อดังจากลาวมาถ่ายเออมียูทูบเบอร์นะพูดจริงนะเนี่ยไม่หลอกจวให้สนุกด้วยอู้หูฮ่า พี่น้องเ้าทางฟังไทยมาขึ้นส้มพาน้ำใสยายายาคนเหนื่อยเลยคนเหนื่อยมาบ่อยปะครั้งทำอิดครั้งแรกครั้งแรกเหรอใช่ชุดชิวดีเนาะไปเดินไปหลบไปหลบไปหลบไปไปที่ยเงยังไม่ที่ยังไปก่อนยังไม่หล้วนะย้ายเบกก่อนย้ายเบกโยนโยนให้เขาไปก่อนเอาไปสิ ไปทางไหนอ่ะกููออย่่ละไม่พี่ทางซ้ายไปก่อนทางซ้ายไหนกันแล้วมึงก็เล่นตามพี่ก็เลยจังหวะไหนไปมึงรองเท้ากูรองเท้าเขาไม่เหมือนกันมึงดูด้วยว่ามึงใส่เส้นเปิดปะเดินอะเจอทางมื่นเนาะมาทางซัมมิสก็เจอทางมื่นแล้วแปลว่าอะไรหรอทางลื่นทางลื่นทางมื่นไปทางลื่นเหรอลื่นมากไม่ไกลแล้วอีกนิดนึง ใกลถึงแล้วค่ะไี่พหวก็ดีอะไรใช้กำลังใจไงใกล้ถึงแล้วแต่เราก็คงขี่ตอไว้อีกนิดนึงอีกนิดเดียวเที่ยวให้สนุกเด้วยขอบค่ณค่ะคนไหลายดึงตลกทุกคนแม่นติส้มนะพี่น้องเขามาเที่ยวมัอนมื่นทางแมนแต่คิดตมโอ้โห อ๋อ oh, ทุกคนวิวนะอย่างบ่ฮอดเทือแต่ว่าโอ้ง่ามเห็นบ่ทุกคนฮอดเทือดคนสเปนเนวใได้อไ oh. okay, ก่ส oh. okay, ิฮอดเหรอ Season, yeah. Oh God! My right usual night out. So you karaoke there. Didn't know. So you've got next pins, door. <laughs> yeah. And everyone goes to Rowan's after. Which okay. is a bowling alley, arcade, yeah, really. karaoke. Yeah. Like a bar next door. It's, it's so fun. Yeah. And we like ten of us bowling there. Thank awesome you. On, like, the it's one of my favourite places. places. Really Ella, do you ever go like there on a match day or anything? Um, no, months I've, months I've, twice. Come, I've come. I've come. long, thang kun, thang. Thang Yeah. โอ้โหโอ้โหโอ้โหหอดแล้วผาน้ำใสหอดแล้วโอ้าน้ำใสทุกคน โอ้โหหอนแล้วผานน้ำใสหอนแล้วผานน้ำใสวังเวียงโอ้โอ้ขี่รถก่อนรถจังตกอมากนั่งเงิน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 โอ้โวิวสุดยอดนะทุกคนวิว สุดดดนี่นะทุกคนอนู้พุ่นก็เป็นชุดชมวิวคือกันตู้พุ่นผังนี่ก็แมนนี่มีตู้พุ่นและมีตู้นะบอหนังพักพรนั่นบอกตู้ เจ้าต่างปะไว้บนน,บน,นั่งรักคนี่คุณเห็นพระเจ้าไทยนาอยู่รุมกุนเลยทุกคนคเมืองวังเรียงพร้อมยุคุเมืองวังเรียงทุกคนแม่น้ำซองนะทุกคน โอ้รถมีซ่องขันนะทุกคนบอนนี่บอนหนึ่งแล้วก็บ,บอนนี่อีกบอนหนึ่งเียบอนเกินนั่งไทยวิดีโอเมื่อกี้นี่บอนนี่มาฝากนี้นกอมเมนอีกใส่ซิว เนาะทรายเที่ยวทรายย่างขึ้นมาได้เนี่ยขันตอนฝนตกหรือว่าแดดแห้งกลับไปพักยูทูบฮั้ทุกคนอ่าตู้ะมีตู้มเดยตู้ให้พักให้พอนอ โอ้มีบ้นนังพักอยู่ทึงมีวแต่สวยจริงแต่แบบเหนื่อยชิบหายนี่มันาะไรกันแน่หนูหนูว่าหนูไม่ได้ชิบรายได้แล้วแหละใช่มองเหมือนหมาโอ้ยอหัวควนอยู่ที่บ้านจะดีแล้ว มามามาจะเป็นตากล้องให้กกใหาทางนี้ก็มีวิวแยบเก่งแดงมากแต่ละคนห้องเลยโอ้ยเป็นอะไร <laughs> อ้ะ ทางนี้ก็มีมอไซค์ตรงไหนนะมอไซค์ตรงนู้นนะไอ้อะไส้ายมั่งตรงนู้นนะตรงนู้นเหรออ่ามันมีสองจุดตรงนี้ใช่ไหมลองลองไปเบิ่งก่อนลองไปดูก่อนพี่ลงไปเลยเออแม่บอกสูตรอะบอกไปไอ้ที่สุดไอ้สุดขายเยอะเลยรวมเลยเนาะโอ้ นี่แหละที่มาอะไรอ่ะไม่รู้รมดหนึ่งองสาอู้หถ่ายเงินก็ได้ให้พี่สวยอ่ะเนาะได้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 ได,ได้เป็นไงน้องมดได้ได้ไดพี่ขี่รถตากผนมาจากอันนั้นอะน ในเมืององ่ะคือกันออ <c oughs> พอมาถึงนี่ฝนหยุดพอดี <c oughs> มานำวิวตัวนี้นี่แหละพานำใส่เอ้ยเอาเอากล้องที่ถ่ายให้ก็แล้ว <c oughs> ได้ได้โ <c oughs> อเคบอกแล้วให้มาวันนี้เพราะว่าถ้าพรุนี้ไม่น่าจะได้มาเพ <c oughs> ราะกว่าจะขึ้นแล้วชโมงกว่าจะลงอีกอ๋อจุเอายมาจังหวัดใด มาไไททยยจังอยู่จังหวัดจังหวัดอยุธยาอยุธยาจ้าอยุธยานี่เป็นกรุงเทพฯบ่หรือว่าไม่ไม่อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้เมืองโบราณเด้อถ่ายรูปให้แล้วผานะเขาเรียกผ่านไหนมันมีผ่าเงินมีผ่านึงนะอ่าน่าทีเป็นผ้าเงินตัวนั้นเนาะไม่ขึ้นแล้วแหละพอแค่นี้เถอะ ราไปเล่นคลิปไลน์วันพรุ่งนี้อ2อถ่ายวิวก่อนเรวบไปเลยนะเดี๋ยวพี่จะแอดน้องเขามีเฟซไหมแอดน้องเขาด้วยน้องเขาถ่ายรูปให้เออบอกเครดิตเออต้องเครดิตน้องเขานะถ่ายหลังด้วยอ,อือนี่นี้เป็นไง สคุมอะมาบางเวียงในได้จังมือแล้วเพิ่งมาวันนี้เลยเพิ่งมาวันนี้แล้วก็ขึ้นมาพานาวใส่รู้สึกแนวได้กับวิวอยู่วิวสวยมากแต่ขึ้นมาเหนื่อยอ่ยแต่ก็คุ้มนะแต่ก็คุ้มนะวิวสวยมากเลยอ่ะนี่ทุกคนแบบบันทับประกันวิวนะก็มันสวย กำลังสิลงไปทำไมเราไม่เกิดมาเป็นลิงวะพี่มึง <laughs> <laughs> ม่น่าไม่น่าจะอยู่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้ <laughs> ไปพาเท,ที่ยวเลยวะพี do do? Um oh, ่อิมตอนลงอ่ะตอนแรกตอนลงไอ้เที่ยตอนลงจะลงยังไงวะอยู่เลยเอาไปใช้น้องก็ถ่ายรูปไปใช้น้องมาพาลงเราเราได้มีเพื่อนลงเนาะโอ้โหลงทางนี้เห็นน้องเขาลงเท่านั้นเรื่อยๆใจฮะ

ตอนลุงเหมือนจะไวกว่าปะ่ะชะลื่นนั่งแหละ <laughs> ถ้าลื่นนี่นั่งเลยอะบอกเลยหยาดเนาะ Can you just let them go, no? l e it down <laughs> ก็เป็นรูไปใหญ่เลยซ้ำเติมเนี่ยดูต้มเต็มตีเลยใช่ว <c oughs> ้าวคือมดอะไรบ้านเราไม่เคยเห็นแต่ว่าแตเต็มตีนเต็มตัวตอนนี้คิด <c oughs> ต้มเต็มตีนเต็มตัวต้มต้มเต็มตัวแล้วได้เต็มตัวเลยไว้ยตัดขาทิ้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้ว แหม่มมันบอกว่าลงไปปุ๊บขาสั่นเออเออขี่ไกลค่ะี่ไกลค่ะขี่ไกลอย่าคะนว่าไกลจะถึงนะนานขึ้นมาชั่วโมงแล้วก็เนี่ยลง ประมาณจค่ที่ไปก็ประมาณครึ่งหนึ่งได้ค่ะสู้เขาค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะวิวสวยค่ะวิวสวยค่ะ พี่อะไรล่ะมาด้วยกันไม่ห่วงหนูก็ตามมองอีกทีเป็นชั้นเรียงๆข้างลงไงโอ้โหเออหนาอีกนิดนึงโอ้ตอมตอมอ่ะตม 哦哦，可以。对。 ที่สุดบอมเหมือนม้าสุภาพสุภาพเหนื่อยสู้สู้เตะคุมเนาะทุกคนสิปิดคลิปอยู่นี่นะปิดนำเอื่อยทางซองเดี๋ยวฝากให้คนมาเที่ยวได้ได้น้ดน้เลยฝากให้มาเที่ยวที่ลาวด้วยนะคะก็สนุกมากมี ที่เที่ยวเยอะนะแต่ว่าวันนี้เราก็ไปเที่ยวที่หนามไซแล้วก็คือสนุกก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่มาเที่ยวก็ฝากที่เที่ยวหนามไซด้วยนะคะเหนื่อยเหนื่อย